สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ เรามีบ้านเดี่ยวนะคะทำเลบนเส้นรังสิตนครนายกคลองเจ็ดมาแนะนำหนึ่งหลังค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ กับราคาและที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ชอบความเงียบสงบความไม่วุ่นวายหรือว่าเป็นสาย introvert นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปชมฟังก์ชันด้านในกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้อย่างที่แจ้งนะคะว่าฟังก์ชันนะคะเป็นพื้นที่ขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรือนรับรองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมหรือพามาทัวร์บ้านกันนะคะ เดี๋ยวมาทางมุมซ้ายมือก่อนนะคะ มุมนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ซึ่งโซนหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของน้ำพุด้วยนะคะ หรือใครนะคะจะไว้ทำเป็นที่จอดรถเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพราะบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ถึง สามสี่ คันเลยนะคะ ภายในบ้านค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาทุกคนเนี่ยไปชมในส่วนของฟังก์ชันด้านข้างนะคะ จะเป็นด้านขวาค่ะ ซึ่งมุมนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ให้ความสงบนะคะ แล้วก็เป็นโซนของต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะ มีน้ำพุนะคะ แล้วก็มีน้ำตกด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการบ้านนะคะ ที่มีความเงียบสงบนะคะ แล้วก็ไม่วุ่นวาย เป็นบ้านที่พักผ่อนในวันหยุดนะคะ หลังนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆกับการที่จะเป็นเจ้าของค่ะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นโซนด้านหลังของบ้านค่ะ ก็จะมีน้ำพุนะคะ อันนี้ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีหนึ่งเรือนรับรองด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีแขกนะคะ หรือว่าต้องการจัดปาร์ตี้ หรือว่าต้องการที่จะทำเป็นที่สังสรรค์นะคะ แล้วก็ให้แขกพักผ่อนเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ ถัดมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรือนรับรองที่แจ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวถัดไปนะคะ เราไปดูฟังก์ชันภายในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสะพานนะคะ ที่ข้ามในส่วนของสระน้ำนะคะ สวยมากๆเลย มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นศาลาที่เอาไว้นั่งเล่นนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ถ้าใครนะคะชอบบ้านสไตล์แบบนี้นะคะ หลังนี้ดีมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเข้ามาชมฟังก์ชันด้านในกันนะคะ ด้วยฟังก์ชันด้านในอย่างที่แจ้งนะคะ ว่ามีสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเปิดประตูนะคะ ออกไปด้านนอกได้ค่ะ สามารถออกทางฝั่งนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพามาชมในส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะ สามารถที่จะเปิดประตูค่ะ ออกไปทางด้านหลังได้นะคะ ห้องครัว built-in ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นห้องโซนที่สามารถใช้เป็นมุมอเนกประสงค์ได้นะคะ ห้องนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับการเอาไว้นั่งรับประทานอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดประตูนะคะออกไปได้เลยค่ะ ทั้งสองฝั่ง นี่สามารถออกเดินฝั่งนี้ได้เลยนะคะ ค่ะถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันห้องนอนนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องนอนนะคะ ด้านล่างหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ จะอยู่ด้านหน้าค่ะ ห้องนะคะกระทัดรัดพอดีมากๆเลยค่ะแต่ถัดไปนะคะ มาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ จะอยู่ติดกับห้องนอนเลยค่ะ ห้องน้ำก็จะกว้างนะคะ มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถัดไปจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปชมฟังก์ชันด้านบนกันค่ะ ก็คือจะเป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องนอนนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ บันไดนะคะ มีราวจับให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวห้องนอนแรกที่เราจะพาดูนะคะ ก็จะเป็นนอนห้องนอนที่ อยู่ด้านปีกซ้ายของบ้านนะคะ ห้องนอนนี้นะคะ กว้างค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอย่างที่แจ้งนะคะ ห้องน้ำก็กว้างเช่นกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพามาดูห้องนอนใหญ่นะคะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ จะพิเศษหน่อยค่ะ จะมีในส่วนของ built-in closet นะคะ อยู่ในห้องแล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ อยู่ในห้องแต่งตัวค่ะ ห้องน้ำนะคะ มีอ่างด้วยค่ะ กว้างมากๆเลย แล้วก็มีแบ่งในส่วนของห้องอาบน้ำโซนอาบน้ำให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องนอนเพิ่มเติมกันนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom หรือเป็นห้องนอนใหญ่สุดนะคะ สามารถตั้งเตียงไซส์ตั้งแต่ หก ฟุตได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เซตใหญ่ได้สบายเลยนะคะ วิวดีมากๆค่ะสำหรับห้องนี้ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะคะ เส้นรังสิตนครนายกนะคะ ฟังก์ชันนะคะสามนอนสามน้ำพื้นที่นะคะสองร้อยตารางวา ราคาขายบ้านหลังนี้เพียงแค่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เราฟรีทุกค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ ทางเรามีประเมินแล้วก็ยื่นสินเชื่อให้ฟรีด้วยนะคะ คิดจะซื้อบ้านนึกถึงเราค่ะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่ บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ